ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนา ปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคง ยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
Raise our flag high, sky high, embrace the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to run. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share the way of
คับลำคือยางก้นถ้วยถูกไหมฮะ เก้าสิบสี่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น field latex ก็เป็นน้ำยางสด แต่ของมาเลเซียเป็นไง ของมาเลเซียนี่เขาเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคับลำ เป็นยางก้นถ้วย อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นน้ำยางสด อ่า ต้นน้ำมันต่างกันแล้ว ต้นน้ำมันต่างกันแล้ว หลอกของเราพอหลังจากน้ำยางสดแล้ว ก็ไปเป็นน้ำยางข้น น้ำยางข้นก็กลายเป็น ขั้นกลางแล้ว ขั้นกลางแล้วนะครับ จากน้ำยางข้นเสร็จก็จะไปเป็นของเราเป็นน้ำยางข้นเสร็จแล้วก็จะมี ยางแท่ง block rubber แล้วก็ อาร์ เอส เอส อาร์ เอส ก็มีอยู่ห้าเกรด ซึ่งถ้าของเราก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น อาร์ เอส เอส สาม ผมแนะนำท่านให้ไปพม่าเมื่อกี้ก็บอกพม่าปลูกยางพาราได้เป็น อาร์ เอส เอส ห้า ท่านไปเติมเขานะครับในการทำยางเขาก็จะได้เรื่องของ อัปเกรดของเขาจาก อาร์ เอส เอส ห้า ขึ้นไปเป็น อาร์ เอส เอส สาม ราคาก็จะสูงขึ้นอันนี้พม่าก็ขาดอยู่นะครับ จากยางพาราที่เป็นน้ำยางสด เราส่งออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ส่งออก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปมาเลเซียทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย ที่เหลือใช้ภายในประเทศเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มาเลเซียพอมาเลเซียซื้อเราไปเนี่ยนะครับ มาเลเซียซื้อเราไปเนี่ยเขาก็ไป ผลิตเป็น ถุงมือยางและถุงอนามัยต่อแล้วก็ส่งออกที่บอกว่าโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ว่าเนี่ยนะครับ นะครับ ต่อไปที่เป็นยางแท่ง ยางแท่งเราก็ส่งออก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่กระบวนการในการผลิต สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ผมพยายามสื่อถึงอะไรให้ท่าน ผมพยายามสื่อถึงว่าไอ้กลางน้ำของเราเนี่ยมันตกอยู่กับประเทศไทยน้อย เราส่งออกหมด ถ้าเราตกอยู่กับประเทศไทยน้อยแสดงว่ามันก็มีวัตถุดิบไปป้อนโรงงานอุตสาหกรรมน้อย อุตสาหกรรมก็ไม่จูงใจที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ถ้าอุตสาหกรรมเกิดขึ้นประเทศไทยเยอะวัตถุดิบที่เอาจากกลางน้ำเข้ามามันก็มีเยอะขึ้น โครงสร้างมันต่างระหว่างไทยกับมาเลเซียตรงนี้นะครับที่ต่างกัน นะครับที่ต่างกันทำไมเขาไม่เดือดร้อนเรื่อง เขาเขาได้แปดสิบบาทต่อกิโลไหมก็ก็เหมือนเราถูกไหมครับพวกขายตลาดเดียวกัน แต่ที่ต่างคือว่าเขาเอากลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยครับเน้นมากขึ้น นะ มูลค่าของ supply chain ของไทยทั้งหมด ที่ที่เกี่ยวข้องเรื่องยาง ท่านคิดว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ มาเลเซียที่ประกาศว่าเป็นศูนย์กลางผลิตผลผลิตยางพาราของโลกเนี่ยนะครับ ผมไปดูแล้วเนี่ยฟังอะไรเขาประกาศเราเราน่ากลัวนะ เป็นผลผลิตผลิตภัณฑ์ยางพาราของโลกเนี่ยน่ากลัวมากนะครับใช่ไหมเออฟังได้น่ากลัวแต่ไปดูตัวเลขเนี่ยก็ไม่น่ากลัว ตัวเลขของ sector ของยางพาราของมาเลเซียทั้งหมดเนี่ย มีประมาณสักห้าแสนล้านบาท แยกกลางปลาย แยกต้นกลางปลายรวมแล้วห้าแสนล้านบาท ของเรา หนึ่งล้านล้านบาท ล้านสองตัวนะครับของมาเลเซียในห้าแสนของเราหนึ่งล้านเพราะนั้นของเราเนี่ย sector ที่ใหญ่กว่ามาเลเซียเยอะ เพราะนั้นโอกาสก็จะมีเลยผมเลยสรุปว่ายางพาราเนี่ย เป็นพืชที่มีอนาคตอันหนึ่ง เพียงแต่ข้อที่หนึ่งที่ต้องทำก็คือเสริมเรื่องของมีมูลค่าเพิ่มใน กลางน้ำและก็ปลายน้ำ เราต่างกับมาเลเซียเยอะนะครับกำลังซื้อเราเป็นไงมากกว่าครับมาเลเซียมีสามสิบล้านคน ผลิตรถยนต์ประมาณสัก สามสี่ แสนคัน ไทยผลิตรถยนต์เท่าไหร่ สองล้านห้าแสนคัน อินโดจะเป็นฐานในการผลิตรถยนต์ นะอินโดจะเป็นฐานในการผลิตรถยนต์อินโดก็ปลูกยางเยอะนะครับอินโดอยากจะเป็นฐานในการผลิตรถยนต์ เป็นยาก ไทยสรุปได้เลย แต่ไม่ใช่สรุปเพื่อจะจบนะสรุปได้เลยขณะนี้เนี่ย ประเทศที่จะเป็นศูนย์กลางผลิต ยางพาราและผลิตภัณฑ์ของยางพาราของโลกอยู่ที่ประเทศไทย เพราะมูลค่าเนี่ยนะครับหนึ่งล้านล้านมากกว่ามาเลเซียสองเท่า ตลาดเป็นไงครับหกสิบห้าล้านคนตลาดตลาดยนต์ใหญ่มากนะครับผลิตได้ สองจุดห้า ล้านคัน มาเลเซียประมาณนัก สามแสน สี่แสน คัน สอง เราอยู่พื้นที่ที่ดีที่สุดในการส่งออก เราขายในประเทศเพราะกำลังซื้อเยอะเราส่งออกได้ข้างนอกเยอะ เพราะเราเป็นฐานในการผลิตสามที่ต้องเติมไปก็คือเรื่องของ ต้น กลางน้ำกับปลายน้ำที่ต้องเติมเข้าไป เดี๋ยวตอนหลังก็จะบอกว่าจะเติมอะไรอีกเข้าไปอีกนะครับ เรามาดู ปลายน้ำนิดหนึ่งระหว่างไทยกับมาเลเซีย ไทยเนี่ยถ้าเป็นยางแท่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไทยเข้าสู่แรงงานเข้าสู่โรงงานประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มาเลเซียเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำยางข้น ซึ่งเป็นกลางน้ำของไทย เข้าสู่กระบวนการในการผลิตเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่กลางน้ำที่เป็นน้ำยางข้นของมาเลเซีย เข้าสู่กระบวนการในการผลิตของเขา เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางแผ่นรมควัน ของเราเข้าสู่กระบวนการในการผลิต สิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเลเซียเข้าสู่กระบวนการในการผลิตของยางแผ่นรมควันนะเพื่อจะไปเป็นผลิตล้อรถยนต์เนี่ย เก้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้ว กลางน้ำของเรากับกลางน้ำของมาเลเซียมาเลเซียเข้าไปสู่กลางน้ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเข้าสู่กระบวนการในการผลิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่จะต้องแก้ไขนะครับ ของเรานะครับ ส่วน ถ้าเรามาแยกส่วนที่เป็น ส่งออก ที่เป็นต้น กลางกับปลายเทียบระหว่างมาเลเซียกับไทย ก็ตัวเลขก็เป็นอย่างที่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าท่านไม่ได้เห็นตัวเลขผมก็เลยเข้าใจท่านเวลาฟังอาจจะจินตนาการไม่ไม่ออกนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำ เสนอแน่ดีกว่าต้องทำยังไงนะครับ เเวลา PowerPoint เนี่ยมันไม่ฉายท่านดูไปไม่ไปพร้อมผมผมอธิบายลำบากเพราะท่านไม่ได้เห็นตัวเลขด้วย นะครับอันที่หนึ่งก็คือไปเพิ่มอุตสาหกรรมกลางน้ำสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้น สอง ผมเรากำลังรอเรื่องพรบการยางในประเทศไทย ถ้าพรบการยางออกมา ผมว่าน่าจะแก้ปัญหาได้หลายๆเรื่อง เขาจะยุบหน่วยงานและบริหารจัดการทั้งหมด สามที่ประเทศไทยต้องทำ ซึ่งควรจะทำเร็วๆนะครับ ผมอยากจะเห็น โรงเรียนเกษตร ที่พัทลุงหรือของภาคใต้เนี่ย สอนเรื่องของ คนที่รู้เรื่องยางจริงๆไม่เห็นนะมีไหม ขณะนี้โรงเรียนเกษตรสอนอะไรครับ สอนเรื่องปลูกข้าวสอนเรื่องปลูกยางไหม ไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ได้ผลิตคนที่เป็น เชี่ยวชาญเรื่องยางเรื่องข้าวออกมาจริง เพราะอะไรครับ เพราะสุดท้ายคนที่จบเกษตรมาสู้คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้ เขามีภูมิปัญญาดีกว่าแต่ทำไมโรงเรียนเกษตรไม่ผลิตคนซึ่งมารู้เรื่องนี้และใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเพื่อจะไปปลูกยางให้มีประสิทธิภาพไปทำยางให้มีผลผลิตต่อไร่สูงขึ้น ทำข้าวด้วยทำสินค้าอื่นๆด้วย นะครับ สามประเทศไทยต้องประกาศเป็นฮับ ของยางพาราของอาเซียน ทำยังไง เป็นฮับนี่ก็คือ เป็นฮับภายใต้อาเซียนก็ใช้สิทธิ์ของอาเซียน ขึ้น มาตั้งโรงงาน ไปขยายพื้นที่ในการปลูกร่วมกันกับประเทศในอาเซียน นะครับ สี่ ที่สำคัญก็คือ ตั้งสถาบันพัฒนาและผลิตภัณฑ์ยาง ของประเทศไทย สี่ตัวนะครับผมเสนอทั้งสี่ตัว ตั้งสถาบันพัฒนายางแห่งประเทศไทยพัฒนาและผลิตภัณฑ์ยางของประเทศไทย เหมือนอะไรครับ เหมือนสถาบันสิ่งทอ เหมือนสถาบันเหล็ก เหมือนสถาบันอาหาร สังกัดกระทรวงอุตสาหกรรม แล้วก็จะแก้ปัญหายางพาราได้ทั้งระบบ ที่เราใส่เงินเข้าไป หมื่นห้าสองหมื่นเนี่ยนะครับผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ถ้าท่านไปตามข่าว ก็ก็ไม่ช่วยนะครับราคายาง เพราะ sector มันใหญ่มันเงินมันไม่พอมันต้องใช้เยอะจึงจะดึงราคาขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ขึ้นอยู่กับตรงไหนครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไปท่านจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไม่รู้ต้องรอลุ้น เพราะอะไรครับเพราะตลาดไม่ได้เป็นตลาดของ ภายในประเทศมันส่งออก แล้วส่งออกขณะนี้ ขึ้นอยู่กับตลาดโลก <coughs> สองประเทศที่มีปัญหา ตลาดโลกเราส่งไปที่ไหนเวลาเราส่งใครที่เป็นคนซื้อยางมากสุดในในโลกนี้ใคร ใครที่ซื้อยางมากสุดครับ รู้ไหม ฮะ ประเทศจีน ทำไมเขาซื้อยางเยอะ เพราะเขาเป็นผู้ผลิตรถยนต์มากที่สุดของโลก กี่คันอ่ะ ปีที่แล้วเขาผลิตสองปีที่แล้วเขาผลิตสิบแปดล้านคัน ปีนี้เขาผลิตยี่สิบล้านคัน ผลตลาดหลักก็จะเป็นจีน อ้าวอาจารย์จีนก็ผลิตเยอะเศรษฐกิจดี จีนถ้า จะขึ้นเป็นเบอร์สองของโลกในอนาคต ขอไปเป็นแล้วแต่ว่าจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในอนาคตเนี่ย จีนถ้าไม่แตะเบรกเศรษฐกิจดีๆฟองสบู่แตกนะเหมือนที่ปีสี่สิบที่เราแตกมาเมื่อก่อน เพราะจีนต้องดูแลเศรษฐกิจให้ดีนะครับขณะนี้ไปได้อยู่โอเค แล้วจีนผลิตยี่สิบล้านคัน แล้วส่งไปไหน ส่งรถไปไหน ก็ส่งไปทั่ว ใช่ไหมตลาดหลักเป็นที่ไหน ยุโรป กับอเมริกา สองประเทศนี้มีปัญหาขณะนี้ ยุโรปก็มีปัญหา เศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นอยู่กรีซมีปัญหาไซปรัสมีปัญหา อิตาลี รอรออิตาลีรอสเปนฟุบแต่ว่าโอเคมันก็ทรงๆอยู่ ขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจยุโรปพอวิ่งไปได้เพราะว่า เยอรมัน กับฝรั่งเศสบ้างเข้าไปค้ำยันอยู่ ถ้าเยอรมันไปฝรั่งเศสไปจบเลย แล้วจะกระทบยางท่านทันที ยางท่านทันทีสหรัฐล่ะ สหรัฐนี่ขณะนี้เศรษฐกิจทรงๆอยู่นะ เศรษฐกิจทรงๆอยู่ ค่าเงินทำไมค่าเงินเราแข็งเพราะดอลลาร์มันอ่อนไงค่าเงินเราแข็งขึ้น ในค่าเงินแข็งก็ส่งออกเยอะยากขึ้นด้วยนะ เพราะนั้นพอยี่จีนมันมีปัญหา ไม่ใช่จีนมีปัญหาจีนส่งออกไปสหรัฐส่งแบบประโยชน์ลดลงราคายางเราเป็นยังไง ฟุบทันที ราคายางกระทบทันที เพราะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทผมก็อยากจะเห็นนะครับแต่ท่านก็ต้องลุ้นต่อไปขณะนี้ท่านนี้วันนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่วันนี้เท่าไหร่ นะแปดสิบประมาณแปดสิบถูกไหม เจ็ดสิบเจ็ดสิบ ตอนที่ผมอยู่ตอนอยู่โรงเรียนอย่างวัดนะโลโลสามสิบบาท โลสามสิบบาทก็อยู่ได้ ใส่ตอนนี้เจ็ดสิบแปดสิบอยู่ไม่ได้นะ มันบัดเรือ ฮะ อะไรนะ ปุ้ยแป้ง ปุ้ย ปุ้ย บานูบักเกยกับแป้งด้วยวะ ปุ้ยแป้งเกยแป้งน้ำมันแป้ง <laughs> เราเรามีเรามีอะไร เรามีรัฐมนตรี มีรัฐมนตรีเป็นคนตายนะ ไม่บอกตันนะ ไปไม่ตรงเลยไปไม่ตรงเลย บนมันว่าบนมันว่ามาพบรัฐมนตรีเลยนะเนี่ย เมื่อรัฐมนตรีหนังเราตันบอกปัญหามาเลยนะเนี่ยนะครับ แรงตายว่านะ แรงตายว่านะ แรงตายว่าแรงตายว่า แต่ไม่แรงตายบอกไอ้เขาไปมาเลยมันเป็นวิชากงวิชาการมาเดี๋ยวแรงตายอยู่อะไรเนี่ยที่เขาอยู่ว่าแรงตายตัวเลยฮะ เอ่อไอ เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 แรงเดี๋ยวปุ้ยนี่นะครับ ปุ้ยนี่ตุกสินค้าตุกผืนเนี่ย ส่วนตรงเนี้ยเป็นส่วนสำคัญมากที่ทำให้ต้นทุนเรา ต้นทุนเราสูงขึ้นนะ คำถามคือ อาจารย์แล้วมาเลเซียนี่ปุ้ยมันไม่แพงเหรอ อินโดปุ้ยไม่แพงเหรอ แพงเหมือนกันครับ แต่ว่า แต่ว่าเขาผลิตได้ เขาผลิตเองไง เพราะนั้นมันก็โตลงไปเลย เอา แล้วใส่เราไม่ผลิตเองมั้งอาจารย์ ปุ้ย เราเคยมีโครงการปุ้ยแห่งชาตินะครับ แต่ว่าเจ๊งไปแล้ว แต่ว่าเจ๊งไปแล้ว เพราะนั้นผมผมเป็นใจตันว่าตันก็อยากได้ร้อยสิบผม ผมเป็นเจ้าสวนเองก็ผมก็อยากได้ร้อยยี่สิบ แต่ว่าเวลาตันเรียกรองร้อยยี่สิบเนี่ยบางทีมันไม่หายนะครับ เพราะมันขึ้นตลาดโลกมันตลาดโลก ที่ตลาดโลกไม่มีปัญหา ตันก็ไม่สามารถจะได้ร้อยยี่สิบ กันนี้ตันบอกว่าให้รัฐบาลช่วย รัฐบาลก็ไม่เบี้ย บทต่ำได้ยัง ต่ำเก้ามั้งเก้าก็หกเส้นก็ไปแล้วนะ เก้าจ่ายเงินไปหกเส้นนะ จ่ายเงินไปหกเส้นบาทแล้วถึงยางเรายางเราทำอะไรกันนะนี่ ช่วงแรกๆนี่เข้าใจว่าเอาเงินไปซ่องหมื่นไปซื้อนะใช่ไหม ราคาขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะเพราะว่ามันไม่พอ มันยังขึ้นตรงตรงจ่ายขึ้นมากอะ ใช่ไหม เก้าเก้าก็ประกันไว้ที่ปัญหาสองหมื่น ยางก็อยากจะประกัน ก็ประกันมาอย่าง ไม่ ไม่เบียแล้ว เม็ดแล้ว ก็ใช้ไปสองหมื่น เกลียง ไม่ขึ้น เอาไม่ล่ะ ไปคุยกันซ้ำจังซ้ำประเทศ คุยกัน เออลองให้ใหญ่ราคายางขึ้นเพราะว่าปุ๊บ ประเทศแต่ผลิตยางสร้างประเทศนี่มันอยู่ตรงนี้ไปอยู่ไทยมาเลอินโดใช่ไหม เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ตรงนี้ ก็ได้ไอเดียว่าถ้า เราไม่ส่งออกไปนี่ ราคามันต้องขึ้นใช่ไหม เราไม่ขายมัน มันไม่มีอะไรอย่างไรจ่าย มันก็คือไอ้โบตลาดโลก เราไม่ส่งไปให้จีนเราไม่ส่งไปให้ อเมริกา ยุโรป มันนี่เอาอะไรไปจ่ายถ้าเราไม่ส่ง เราคือสร้างประเทศนะ ไทย มาเลอินโด มาเลก็บอกว่าเออ เห็นด้วย ไอเดียดี สุดยอด อินโดบอกเออสุดยอด เห็นดีด้วยหลักการเห็นดี ผมก็ไปเก็บข้อมูลจากมาเล ถ้ามันว่า ไม่ได้ถ้าภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ถ้ามันว่าแล้วเห็นด้วยไหมไอเดียนี้มันบอกไม่เห็นด้วยนะมาเล แล้วตู้ทำไหม มันบอกมันไม่ทำ มันเห็นด้วยแต่มันไม่ทำ มันบอกว่าช่วงไหนแต่มัน ส่งออกได้ ราคาดีมันก็ส่ง มันไม่เกี่ยว แต่ว่าถ้าในหลักการบนดาดแล้วเนี่ยมันว่าเออเส้นเส้นกับเส้น มันออกกัน มันออกตังไปแล้ว นั่นไง ปรากฏว่าอ่าสองหมื่นก็ไม่ได้แล้ว ใส่ไปสองหมื่นล้านไม่ขึ้นเอาไหม มาทำสร้างประเทศ สร้างประเทศมาเซ็น เอ็ม โอ ยู กันนะ เอ็ม โอ ยู ทำตกลงกันแล้วนะ ก็ไม่ได้แล้วปล่อยพวกนู้นมันไม่ไม่เอาจริง ใช่ไหมยางว่าไม่ขึ้นละเห็นไหมไม่ขึ้นต่อแล้วเห็นไหม เราหน้าเราถ้าเป็นหลักการเราหน้าทำได้ใจโบโอเปกโอเปกแต่มันใกล้น้ำมันให้เรามัน มันไม่ส่งออกน้ำมันปั๊บนี่ราคาน้ำมันขึ้นทันทีเห็นไหมแต่มันทำได้ อันนี้เราก็เหมือนกันไอเดียคล้ายๆกัน เออถ้าเราไม่ส่งออกถ้าเราไม่ส่งออกยางให้มันราคายางมันมันยางไรใจมันลอยใกล้ต่ออะไรมันก็ต้องตามใจเรา ปรากฏมันไม่เป็นปนันไอ้นู่มาเลเซียอินโดมันไม่เอา ก้าวเหมือนกันก้าว ก้าวในสามสี่สองประเทศในอาเซียนที่ส่งออกไทยกับใกล้ไทยกับใกล้ นะ นะ ไม่ใจลาวนะ เวียดนาม เวียดนาม เราก็บอกว่าเออไอตอนนี้เราแพ้เวียดนามอย่างก้าวในอาเซียน แต่จริงมีตัวเล็ก ก้าวอีมาแลกก้าวกันนะ ปล่อยมัน มันติดเรตติ้งกำลังดีเรื่องก้าว เพื่อเปลือก็อีได้ด่ามากันล่ะ แต่ไม่ดีแล้วแต่ไม่ได้เรื่องก้าวเดี๋ยวก็ด่าล่ะ นะครับ เรื่องข้าว และก่อนเนี่ยเราผลิตข้าวสักประมาณ ผลิตข้าวเปลือกประมาณสี่สิบล้านตัน สี่สิบล้านตันนะข้าวเปลือกนะประมาณนี้ ที่แล้วมาเป็นข้าวสารยี่สิบ ยี่สิบล้านตันข้าวสาร กินในประเทศสิบล้าน ส่งออกสิบล้าน ส่งออกสิบล้านตันข้าวสาร สิบล้านนะ สิบล้านเนี่ยเราติดอันดับหนึ่งมาเป็นสักสิบปีได้แล้ว สองปีที่ผ่านมา ปรากฏว่า ปีห้าหกปีห้า เราส่งได้ห้าจุดเจ็ดล้านตันข้าวสาร อินเดียส่งได้เก้าล้านตัน เวียดนามส่งได้แปดล้านตัน เสียจำเนี่ยต้องออกเก้า แต่เราใส่เงินไปด้วยเลยนะเก้าเอากลับมาย่างต่อเรา แหวะไปเก้าวิเดียว นะ ตกลงซองเลยนะเด็กเดียวสองหมื่นมาอันนี้ อะไรล่ะ ตามความตกลงสร้างประเทศ ดีขึ้นไหมล่ะครับ ไม่ดีแล้วใส่วะ ก็บอกแล้วมันขึ้นตลาดโลก อ่ามาอันที่สามแล้ว อันที่สามทำเรือเด็กกันเนี่ย นโยบาย เอ่อ เอาไปแล้วนะไป ไปหลาดหลาดนุ่นใช่ไหม เอานโยบายไปหลาดนุ่นนี่นะ มันก็ถ้าเรามองในแง่ของของของหลักการแต่ผมเด็กเดียวเราแรงเราแจก็คือว่าดีนะ คือตั้งบัตรปือก็ได้แต่ให้ไอ้กลางน้ำกับปลายน้ำเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้น นะหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็มีไร่ยางถูกไหม หนึ่งในนั้นก็เอายางไปไปหลาดนุ่น นะ หลาดนุ่นตัวประเทศไม่รู้ตั้มไปถึงไหนนะนะก็คือว่าให้เกิดความต้องการในประเทศให้สูงขึ้น ราคาจะได้กระเตื้องใช่ไหม ราคาจะได้สูง แต่ไม่รู้ทำไปถึงไหนแต่ว่าในคือไอเดียหลักๆก็คือว่าตั้มหรือแต่ในใน อะไรล่ะ ให้มูลค่าตอนกลางน้ำเนี่ยสูงขึ้นมันมีไร่อัน อันนึงก็ไปตามนุ่นแต่ว่าสิ่งที่เขาคาดก็คือเรื่องอะไร ตามโรงงาน ใช่ไหมตามโรงงาน ใส่ไม่ตั้งโรงงานให้มากๆอาจารย์ไม่ใช่ตั้งง่ายๆเนาะ โต ไม่ใช่ตั้งง่าย แต่ไปในอาเซียนนี่มันบอกว่า ถ้ามาตั้งโรงงาน นะสามารถนำเงินทุนมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้ามาตั้งบริษัท ทำเรื่องยาง เป็นเจ้าของได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเปิดแล้วไหม และก่อนมันไม่เปิดนะ และก่อนมันเป็นสี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ดนะ ภายใต้กฎหมาย คนต่างดาว อีกเข้ามาตั้งบริษัทในไทย ถือหุ้นได้สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฝรั่งถือหุ้นได้สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเอ็ดเป็นของคนไทย แต่พอในอาเซียนมันเปิดแล้วไง ลอยก็ได้ ลอยนี่โรงงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่บริษัท ใส่เราไม่จ่ายโอกาสนี้ดึงก็มาตั้ง อันนี้ไม่ใช่อาเซียนมันไม่ใช่เฉพาะโรงงานตั้งยางนะ ทุกยางกันเตะตันเตะต้นหนังกันอย่างนี้เนี่ย ไล่คนโลกเนี่ยลามไล่คนโลกเนี่ยมาเลย ต่อไป ภายในอาเซียนเนี่ย บริษัทในอาเซียนจะมาในเมืองไทยมาขึ้น มาขึ้นไหม ที่ไม่มาขึ้นเพื่อก็ให้โอกาสเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเจ้าของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทเลยที่เข้ามาสิงคโปร์บ้าง มาเลมั้ง ซึ่งอาเซียนมันไม่ได้หยุดเฉพาะอาเซียนสิบประเทศนะ มันไปเรื่อยหลามัน มันไปอาเซียนบวกหนึ่ง ถ้าว่าอะไรพอปอเร่งตายแล้วว่าจนตั้งใจฟังกันนิดนึงนะ เด็กเดียวปอเร่งกลางมันว่ารอวางเงินนะ นะใช่ไหม ถ้าว่าปอเร่งตายจนตั้งใจฟังใช่ไหม เมื่อปอเร่งกลางจนแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ นี่มันต้องแดงก็ไม่รู้นะ เร่งกลางอะไร พอไอ้ พออาเซียนบวกหนึ่งนี่นะ มันไปอะไรอะอาเซียนจีนนะ
Raise our flag high, sky high, and rest the pride in our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and for prosperity to come. We dare to dream, we dare to share together for ASEAN. We dare to dream, we dare to share the way of ASEAN.
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่